สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าท่านใดกำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะกุ้งมีทั้งโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็จะพามารีวิว เครื่องตัดหญ้าสเปคดีๆ คุณภาพส่งออกราคาเบาๆ ให้กับลูกค้าเลยนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้ามารีวิว เครื่องตัดหญ้าของยี่ห้อนี้เลยจ้ะเป็นเครื่องตัดหญ้าของสยามสโตร่านะคะ คุณภาพดีคุณภาพส่งออกเลยนะคะ ได้มาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมนะคะสำหรับเครื่องตัดหญ้านี้นะคะ ผลิตโดยโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้มาตรฐานแล้วที่สำคัญนะคะ รับประกันด้วยนะคะ รับประกัน 6 เดือนนะคะ แล้วไปพร้อมกับหัวเกียร์ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยอยแบบสลิปคัตนะคะ เป็นยอยรุ่นใหม่แล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ เหล็กหนาด้วยนะคะของสยามสโตร่านะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ขนาดวงตัด1เมตร20 ขนาดวัดรวมขาสกี1เมตร35 เหมาะกับใส่รถรุ่น L30 จนถึง L40 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหนาของตัวเหล็กนะคะ ความหนาของตัวเหล็กกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ความหนาของขาสกีนะคะ อยู่ที่ 16 มิลกว่าเลยนะคะ แล้วก็ความหนาของเหล็กด้านนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ความหนาของเหล็กด้านนี้ 5 กว่านะคะ 5.7 นะคะ แล้วเดี๋ยวกุ้งจะพาดูความหนาทุกจุดนะคะ ความหนาของเหล็กตัวแขนยกนะคะ 11.65 นะคะ เอากันไปทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าทุกจุดของเหล็กนะคะ ตรงนี้ 11 กว่านะคะ นี่เลย รูปทรงการออกแบบนะคะ ลูกค้าสวยมากๆ ได้มาตรฐานนะคะ ดูงานเชื่อมนะคะ งานเชื่อมเนียบเลยนะคะ งานเชื่อมสวยทุกจุดนะคะ นี่เลยจ้ะ แล้วก็ตัว ปรับระดับได้ 2 ระดับนะคะ ลูกค้า 2 ระดับพอแล้วนะคะ ต่ำแล้วนะคะ แล้วก็ตัวคานใบมีดนะคะสำหรับความหนาของคานใบมีดดูเลย ความหนาของคานใบมีดก็เกือบ 12 นิ้วนะคะ 11.6 นะคะ นี่เลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็ 10 กว่านะคะ 10.18 นะคะ คานใบมีดเป็นคานแบบห้อยตัวอิสระนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านพูนเสมอจัดให้เลยโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศไทย เก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้า ราคานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ 26,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น1เมตร40นะคะ ขนาดรวมขาสกี1เมตร55นะคะ จะอยู่ที่ 29,000 บาท ใส่กับรุ่น L45 จนถึง L50 นะคะ ลูกค้า 29,000 บาท หัวเกียร์ 65 แรงให้ไปเลยหัวเกียร์ใหญ่ๆ แบบจุกๆไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรุ่นไหนนะคะ เรามีทุกขนาดเลยนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ 063-4539224 โปรส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าแล้วก็สเปคคุณภาพส่งออกใช้ได้นานยันลูกบวชเลยนะคะ อย่าลืมนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองส่งทั่วไทยส่งฟรีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ